เปิดบ้านหนุ่ม อรรถพลชีวิตเปลี่ยนไปหนักหลังแต่งอยู่กินภรรยา งานนี้บอกเลยว่าความรักของทั้งคู่กว่าจะจับมือกันมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ ล่าสุดหนุ่มได้ควงฝ้ายพร้อมกับบุตรมาเปิดใจผ่านทางรายการ ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจบอกทุกคนว่าท้องก่อนแต่ง คือมุมหนึ่งผมก็โตแล้วและฝ้ายเองก็โตแล้ว ผมก็คิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะดูแลกัน ซึ่งเสียงวิจารณ์มันก็มีแบบธรรมดา มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่ด้วยยุคด้วยวัยยุคสมัยที่บางทีมันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในวัยเรียนพอกลายมาเป็นพ่อแม่บุตรสองชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน เปลี่ยนไปมากทำให้ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะรู้สึกกังวล และเป็นห่วงเขาเคยมีบางช่วงชีวิตที่เหมือนไม่มีงานไม่มีเงินเลยเหรอ มันก็มีนะครับ ช่วงรอยต่อของงานและอาชีพแบบนี้บางจังหวะของการทำงานพอเราดีลไปแล้วเกิดเปลี่ยนดีลระบบ การวางแผนทุกอย่างมันก็ล่ม ถ้ามีใครเข้ามาถามผมก็จะแนะนำให้มีอาชีพเสริมไม่ใช่ทำแต่อาชีพนี้เดียว ถ้าคุณไม่ได้รวยมากพอหรือไม่ได้มีอะไรจะเสียบางจังหวะมันคาดเดาไม่ได้ แล้วตอนที่สะดุดมันสะดุดขนาดไหนตอนนั้นมีครอบครัวหรือยัง ตอนนั้นมีอันดาคนเดียวและยังไม่มีอดัม ประมาณหกเดือนที่ไม่มีงานอยู่เฉยๆ แล้วตอนนั้นเรามีบริษัทด้วยก็หาวิธี คือเอาจริงๆแล้วคนที่ทำธุรกิจก็ต้องมีเรื่องแบงค์ที่เราต้องไปหมุนพอสมควร แต่พอหมุนเสร็จปุ๊บก็ต้องรอ ช่วงนั้นก็เครียดครับ ช่วงนั้นกลายเป็นหนี้เยอะเหมือนกัน แต่กลับมาฟื้นตัวได้เพราะเหมือนคนลงยุค คนรุ่นเดียวเรามีช่วงที่เปลี่ยนยุคแล้วเราคิดว่ายังอยู่กับสิ่งนั้นอยู่อีกเหรอ ตอนนี้เขาไปกับสิ่งนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องขยับตัวแล้วแหละ เราอยู่แค่นี้ไม่ได้